เอาละครับนี่ก็ถึงวัดมหา ธาตุท่าอุเทนนะครับผม วัดประจำวันเกิดผมเองครับ นี่ รวมตัวกันในรอบ หลายสิบปีนะครับ นี่ ผมต้องซื้อหมวกใหม่แล้วล่ะ หมวกมันบ่เท่เลยหมวกผม นี่ ซาบากิ
เห็นตำรวจขี่รถตามหลังมา
120เลยวะหายไปไหนวะ
ไม่ผมออกมาก่อนมันก็เลยหายไปไง แล้วพี่มาติดไฟแดง
มีบรรยากาศครับ
ได้ไม่บอล
สุดจัดครับผม
ติดกาด แน่เลย
มีแต่อันโหดๆ
ทีเด็ดและอันทอง
<laughs>
ม่วงแช่บ๊วยฝรั่งแช่บ๊วย ม่วงสด มะนาวเผาเย็น
สุดยอดเลยท่อ สุดยอดเลยท่อ
โอ้เหีย
ท่อหลุดป่ะพี่
ท่อหลุดท่อหลุด
เหรอ สุดยอดเลย
ท่อรถนะ
ท่อหลุด
<laughs> สุดยอดพี่
สวัสดีครับ
เบิ่งตดเด้ขี่มาเลย
ป้อง
ใส่ส่งกระป๋องนะขี่
ถ้าถ่ายมาทางนี้ก่อน เออคนแต่งรูปเก่ง ร้านพี่ป้อมจะมีที่จอดไหม ไม่มีใช่ไหมจอดข้างถนนได้ไหม
น่าจะได้
เพราะว่าในร้านแกมันเป็นดินใช่ไหมเป็นหินใช่ไหม
เป็นหญ้า
นำทางแล้วพี่ไม่รู้จักร้านแกนะ
ป้อมเลยป้อมเสร็จแล้ว
สวยจริงคันนี้ นี่คันนี้แหละ สวยเหมือนกันครับ นี่ก็สวยครับ ยามาฮ่าครับ บีบีไรเดอร์นะครับ Speed1000นะครับผมน้องๆครับ พระเท่าทีครับ ในประเทศไทย สวย สวย อย่าเจอดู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  ดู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  นี่ครับผม สุดยอด อะไรพี่บอสพิธีกรอีกไง
<coughs> วันนี้นะครับ มีมาเพิ่มนะครับ ก็มี CBR 650 นะครับผมแต่งเต็มมากครับคันนี้
ครับผม โอ้ผมรู้ว่า CBR 1000ตัวแรก
เป็น ใช่ไหม
เออ
ก็เป็นมี แบมโบ เบอร์ 18 หรือเปล่าครับ อันนี้แล้วก็มี ปีกที่เขาเรียกอะไรนะ
วิงเล็ตหรือเปล่าอ๋อเขา
winglet winglet แล้วก็ ที่เป่าลมเบรกนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ดักเนี่ยแล้ว
ดักยุง
<laughs>
<laughs> ดักยุง แล้วก็ท่อนะครับ ที่หลักๆคือ สวยมาก
อืม ท่ออย่างนี้พี่แอโร่ปะ
อันนี้ทรงแอโร่มาครับ
โอ้ ส่งสนามเลยเนาะ
ทรงสนาม เสียงแสบดากมากคันนี้
อืมอืม
แล้วก็มี ZX6 นะครับ คันนี้นะครับ R เป็นรุ่นเลสซิ่งขึ้นมานะครับคันนี้สวยมาก แล้วก็ มี การสะบัดโอลิงนะครับ แล้วก็ อะไรอีกท่อไดโว หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มีน้อง แล้วก็ มีน้องๆมานะครับ มี R15 M slash ตัวนี้ตัวอะไรนะ500 ใช่ไหม
อืมครับผม
CBR 500R นะครับ R3 ที่มากัน ก็คร่าวๆก็10กว่าคันครับ ประมาณ10 13ถึงไหมประมาณ13คัน ก็เสร็จจากตรงนี้ มาแวะรอทีมงานท่าอุเทนนะครับ แล้วก็ จะไป กินกาแฟอยู่ที่ร้านพี่ อะไรนะ อยู่ท่าอุเทนนี่แหละครับ แล้วก็เราก็จะเข้าในเมืองกันเหมือนเดิม นะครับ คือ <coughs> เป็นการ meeting น่าจะในรอบหลายเดือนนะครับ ที่ไม่ได้มากันนานมากแล้ว หลายเดือนมากแล้วก็เราก็จะไป กินข้าวอยู่ที่ในเมืองนะครับ เหมือนเดิม ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม
<laughs> โอเค
อันไหนไม่ได้ก็ตัด <laughs>
<laughs>